ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมฟิว Thewnkhr นะครับผมวันนี้ว่างๆก็จะมาเสนอแอปดีๆนะครับผม ก็สำหรับใครที่แบบ อยากได้ เงินฟรีๆนะครับผมก็นี่แอปนี้เลย ชื่อว่าเนี่ยเนี่ยเนี่ย เดี๋ยวผมทิ้งลิ้งก์ไว้ใต้ล่างกันแล้วกันนะครับผมไม่ต้องไป ใต้ล่างคลิปไว้แล้วผม กดเข้าไปแล้วกันเนี่ยมันจะขึ้นนี้มา นี่นะครับผมแค่โหลดเกมนี้เนี่ยเห็นไหม เกมนี้ แค่เล่นเป็นเลเวลหกภายในสิบสี่วันก็ได้นะสิบห้าบาท เล่นวันเดียวก็ได้ ให้เป็นเลเวลหกอะนะครับผม อันนี้ก็สิบห้าบาทเหมือนกันได้เยอะเนี่ยมีหลายเกมด้วย หลากหลายครับผม
ก็จะออกเกมมา
มาแล้วมันก็จะได้ตังค์เนี่ยตังค์อันเนี้ย แล้วก็ แบบ เอ้ยแหละนี่นะจ๊ะ แอปนี้เลยเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างแล้วก็กดเข้าไป ติดตั้งกันได้เลยครับผม ฟรีนะครับผม ไม่เสียตังค์นะครับ มันมันรวนๆยังไงก็ไม่รู้เนี่ย เดี๋ยวมันจะมีไอ้นี่ให้ซื้อบัตร เนี่ยกดตรงนี้ มันต้องมีเงินก่อน นะครับก็ไปเนี่ยโหลดเกมเนี่ยเยอะแยะเลยหาเงินฟรีๆนะครับผม ก็มาบอกกันแค่นี้เดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวผมจะมา อัดคลิปเกม Classic Action แล้วกันนะครับผมมา โอเคบ๊ายบายเจอกันนะครับผมคืนนี้